สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งาน สอง เดือนกับเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ราคาเต็มคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา สอง เดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ให้ดูก่อนในการดีไซน์นะครับผมตัวนี้เนาะดีไซน์ถือว่าทำออกมาด้านหลังมีความสวยงามจริงครับ นี่ พี่ชอบในการดีไซน์ของด้านหลัง และก็การจัดวางตำแหน่งของตัวโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าจัดวางได้อย่างลงตัวจริง ตัวนี้ให้มากับความบางที่บางจริงครับ บางเพียงตัวนี้ หกจุดหก มิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับตัวนี้น้ำหนักให้มาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ทำให้ในการจับในการพกพา ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ perfect จริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าลงตัวมากในเรื่องของตัว body ด้านข้างจะมีปุ่มตัว Infinix เอ ไอ หรือว่าปุ่ม shortcut ในการใช้ Infinix เอ ไอ ถือว่าให้เรามาดีมาก เช่นพี่กด สอง ครั้งในการใช้ตัวเมนูกล้องตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อย ถือว่าตัวนี้ Infinix เอ ไอ ให้มาดีมาก ในการปรับแต่งตัวปุ่มก็ปรับตามแต่งตัวปุ่มได้นะครับ เช่นพี่กด หนึ่ง ครั้งเพื่อปรับเป็นการกดปุ่มชัตเตอร์ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามา เป็นปุ่มที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากหลังจากพี่ทำการใช้งานมาสองเดือนผมกดสองครั้งนะ หนึ่ง สองเนี่ยคือเข้ากับเมนูกล้องเลยอ่ะ ถือว่าดีมาก ตั้งเป็นเมนูไฟฉายก็ได้ ตั้งเป็นเมนู shortcut ที่ต้องการก็สามารถตั้งได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย แล้วก็มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียง มีปุ่มเพิ่มเสียงผมตัวนี้เนาะ ถือว่าทำปุ่มออกมาได้ดูดีพอสมควร พร้อมด้วยพอร์ต Type C ตัวนี้สามารถทำการ fast charge สูงสุดก็คือ สี่สิบห้า วัตต์ ให้มาแบตคือ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ส่วนตัวนะ แบตก็ถือว่าใช้งานอึดกับผม หนึ่ง วันเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้พร้อมด้วยลำโพงให้มันเป็นลำโพง สอง ตัว ลำโพงคือลำโพงตัว ดี ที เอส นะครับ ในการขับเสียงถือว่าคุณภาพทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix Hot หกสิบ Pro นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริง นี่อันนี้คือความบาง มีรูหูฟัง สามจุดห้า ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ พร้อมด้วยหน้าจอให้มาถือว่าดีจริงครับ กับหน้าจอที่บอกว่าหน้าจอ AMOLED ครับ สีสันในการสู้แสงสูงสุดก็คือ สี่พันห้าร้อย นิน กับหน้าจอที่มีความคมชัดสูงสุดก็คือ หนึ่งจุดห้าเค หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ถือว่าทำหน้าจอออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพี่ใช้งานมาหน้าจอโคตรสวยครับ ใช้งานมาสองเดือนรู้สึกว่าหน้าจอทำออกมาได้ดูดีพอสมควร แล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถทำการสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องด้วย ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกว่าในการปลดล็อกถือว่าปลดล็อกได้อย่างง่ายดายจริงนะครับ บอกเลยว่าสแกนออกมาได้ลงตัวมากครับ และมีความรวดเร็วในการสแกนทั้งตัวสแกนผมผมในการปลดล็อกโดยบริเวณกล้องหน้า ก็สามารถทำการปลดล็อกได้โดยการจับใบหน้าของเรานะครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า work มากในการใช้งานนะครับ นี่ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ให้มาคือเกินสเปคแน่นอนนะครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับเมนูในการตั้งค่า ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา สอง เดือนผมตัวนี้พี่ใช้คือรุ่น base มาเลยนะ แรมแปดกิกบวกเพิ่มอีกแปดกิกเป็นสิบหกกิกกับความจุรุ่นแบบวันนี้คือ หนึ่งร้อยสิบแปดกิกจะมีความจุอยู่ หนึ่งสองแปด แล้วก็ สองห้าหก นะครับผมนี่พร้อมกับกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera กล้องหน้า สิบสาม ล้านกับแบต ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ก็ถือว่าแบตทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าแบตอึด นี่อันนี้ก็ Wi-Fi สามารถทำการ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ก็สามารถทำการ support Wi-Fi ได้เช่นกัน ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงของผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว Infinix เอ ไอ ให้เรามาในการเป็นผู้ช่วยในการใช้ Infinix เอ ไอ ถือว่าครบจริงครับ เช่นตัวช่วยในการโทร ตัวช่วยในการแปล ตัวช่วยด้านโซเชียลต่างๆ ตัวช่วยในการบันทึกยอดโดยใช้ เอ ไอ ตัวนี้ก็มีให้เราหรือว่าการสรุปการบันทึกด้วย เอ ไอ ในการถอดเสียง ตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อยถือว่า เอ ไอ ให้มาจัดเต็มมากแล้วก็ เอ ไอ ของ Gallery ในการลบวัตถุในการปรับสีผิว ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแล้วก็ในการตั้งค่าของหน้าจอ ตัวนี้ก็ตั้งค่าเป็นหมวดธีมมืดธีมสว่าง ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับเรียบร้อย ถือว่าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากนี่พี่ขอชื่นชมเลยนะครับนี่ อันนี้ในการปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น หกสิบ ก็ได้หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ก็ได้ว่าปรับเป็น auto อัตโนมัติตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการใช้งานมา สอง เดือนนะครับนี่ อันนี้เสียงครับ เสียงก็เป็นลำโพงแบบตัว ดี เอส ปรับเป็น smart เป็นเพลง เป็นวิดีโอ เป็นเกม คือปรับ Equalizer ได้ สี่ รูปแบบนะครับ แล้วก็มี Equalizer ที่เราต้องการปรับแต่งได้เพิ่มเติม ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากในการปรับแต่งครั้งนี้นะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึก happy กับคุณสมบัติตัวนี้จริง ตัวนี้ก็พร้อมกับตัว Android สิบห้า หรือว่า เอ็กซ์ โอ เอส สิบห้า นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควร แล้วก็มีนี่ผมฟังก์ชันพิเศษให้เรามา ถือว่าเป็นตัวที่เสริมที่จากมือถือที่ลงตัวจริงครับ มีตัว Dynamic Bar ผมให้เรามานะครับ นี่ มีการปลดล็อก มีการแจ้งเตือนที่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Dynamic Bar ที่ทำออกมาในการแจ้งเตือนถือว่าดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลยสำหรับตัว Infinix ตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากครับ แล้วก็มีหน้าต่างลอยสามารถทำการย่อขยาย แล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ก็เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ บอกเลยว่า work มากในการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ นี่มีโหมดเกมให้ทำเลยให้เรามานะครับบอกเลยว่าโหมดเกมถือโอเคมากเลยครับตัวนี้ครับนี่นี่โหมดเกมนะครับ ถือว่าเป็นโหมดเกมที่ดูดีพอสมควร แล้วก็ใช้งานในการจัดการความร้อนเกม อาร์ โอ วี นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา สอง เดือนรู้สึกว่าโหมดเกมตัวนี้คือมันลงตัวมากครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ คือเป็นอะไรที่อยากแชร์ประสบการณ์นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก แล้วก็มีตัว X Clone ตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ประมาณแอปพวกโซเชียลมีเดียก็สามารถโคลนได้นะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มากในการโคลนนะครับนี่แล้วก็มีตัว Booster นอกอาคารมีโหมดเด็กให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัว One Tap Button หรือว่าในการใช้งานปุ่ม shortcut เช่น P กด สอง ครั้งในการเปิดตัวกล้อง เช่น P เปิด สอง ครั้งเนี่ยผมกด สอง ครั้งในการเปิดไฟฉายก็ตั้งค่าโดยการใช้ shortcut หรือว่ากดค้างเพื่อไว้เป็นตัว เอ ไอ ก็กดได้ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร พี่ใช้งานมา สอง เดือนรู้สึก happy กับตัวนี้จริงครับเนี่ยนี่คือกล้องที่พี่ไปสัมผัสมานะครับ สีสันและก็ skin tone มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งใช้งานมา สอง เดือนรู้สึก happy กับตัวนี้จริงนะครับ บอกเลยว่า เอ ไอ ก็มีให้เราครบในการ gen ภาพออกมา แล้วก็ในการลบวัตถุตัวนี้ก็มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอเป็น สอง เค นะครับผม สามสิบ เฟรมได้นะครับ นี่ถือว่าดีมากสีสันนะผมตัวนี้ แล้วก็ skin tone ถือว่าพีชอบมาก หลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่า work มากจาก PrePlay ครับ นี่สีสันดีครับ เกรดสีออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าไว้ใจได้ครับผมกับเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro ครับ นี่สีสันดีมากครับ และมีความสวยงามจริงครับ กล้องหน้ากล้องหลังในการทำหมวดต่างๆ ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวเรื่องกล้องมาคุณสมบัติของกล้องก็มีให้เราเยอะครับ มีการถ่าย vlog การถ่ายวิดีโอ การมี เอ ไอ Cam การมีรูปภาพบุคคล ฟังก์ชันถือว่าเยอะจริง แล้วก็มีหมวดทานในถ่ายที่มืดด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวดเพิ่มเติม มี slow motion มี time lapse มีวิดีโอคู่ มี sky shot มืออาชีพพาโนรามาคือเยอะมากกับหมวดฟังก์ชันตัวนี้ผมบอกเลยว่า work มาก ซึ่งพี่ใช้งานมากับคุณสมบัติตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ ไม่อวยนะพูดตรงเลยว่าเล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม พับ จี Mobile ปรับสูงสุดสบาย Free Fire สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นกลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าเพียงพอกับ ซี พี ยู Helio G องร้อย ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ลงตัวจริงสำหรับตัวนี้เนาะถือว่าใช้งานมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้ลำโพงสองตัวเสียงจะเป็นยังไงบ้าง พี่ขอเปิดตัวลำโพงเลยนะครับ มาดูว่าเสียงและคุณภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอปรับเป็นลำโพงเป็นสูงสุดเลยนะครับ นี่ขอปรับก่อน เดี๋ยวผมพี่ขอปรับเป็นลำโพงสูงสุด ซึ่งลำโพงปรับเป็นสูงสุดสองตัวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยครับว่าเสียงคือดีมากครับ เสียงเบสเสียงกลางทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถแสดงผลตัวหน้าจอออกมาสีสันกับหน้าจอ AMOLED ก็คือเปิดได้สูงสุดคือ สอง เค หกสิบ เฟรม ซึ่งพี่ทำการใช้งานมากับหน้าจอถือว่าสีสันลงตัวมากครับผม แล้วก็ skin tone ทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับผม ใครหามือถือที่สเปคหน้าจอจัดเต็ม ลำโพงจัดเต็ม ซี พี ยู ให้มาเพียงพอมากกับงบเรทไม่เกิน สี่พัน บอกเลยว่า Infinix Hot สี่ Hot หกสิบ Pro ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะผม ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ทำให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวยจริงสำหรับตัวหน้าจอนะครับ